จังหวัดราชบุรี เดินหน้าส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก หลังเกิดกระแสวิพากษ์จากโซเชียล เรื่องค่าบริการเรือนำเที่ยวแพงเกินจริง ล่าสุดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่พบปะผู้ประกอบการ ย้ำชัดต้องร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี และปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา นางสาววริษฐา สงวนเสริมศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นำคณะเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน อาทิ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬา สำนักงานพาณิชย์จังหวัด รวมถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก เพื่อรณรงค์ให้ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยว ปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านการให้บริการนักท่องเที่ยว การลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเข้าใจ ทั้งเรื่องราคาค่าบริการ การติดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจน ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว การขับเรือเร็ว รวมถึงการใช้เสียงของเรือที่อาจรบกวนชาวบ้านริมคลอง รองผู้ว่าย้ำว่าผู้ประกอบการต้องร่วมมือกัน สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตลาดน้ำแห่งนี้กลับมาเป็นที่ประทับใจ ทั้งในสายตานักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ก่อนหน้านี้ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ถูกวิจารณ์อย่างหนักในโซเชียลมีเดีย หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ร้องเรียนว่า ถูกเก็บค่าบริการเรือนำเที่ยวสูงถึง เก้าพันห้าร้อย บาท สำหรับนักท่องเที่ยว สาม คน ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งลงพื้นที่ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และหาทางแก้ไข คณะทำงานได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมท่าเรือทั้ง ห้า แห่ง ได้แก่ ท่าเรือเล็กสีลม ท่าเรือตาหลวง ท่าเรือป่าขี่ ท่าเรือประเมศ และท่าเรือฟีนิกซ์ โดยทุกแห่งให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อพัฒนา การให้บริการเรือนำเที่ยวอย่างยั่งยืน ขณะเดียวกัน จังหวัดราชบุรียังเตรียมตั้งศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมาย เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านริมคลอง ดูแลการจราจรทางน้ำ ควบคุมเสียงรบกวน และราคาค่าบริการ รวมถึงอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิด การลงพื้นที่ครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูภาพลักษณ์ และสร้างความยั่งยืนให้กับตลาดน้ำดำเนินสะดวก หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรี และของประเทศไทยในสายตานักท่องเที่ยวทั่วโลก
ค่ะวันนี้นะคะก็คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวริมคลองดำเนินสะดวกนะคะบางส่วนบางส่วนของคณะกรรมการนะคะก็ได้มาลงพื้นที่นะคะมาเยี่ยมเยียน ผู้ประกอบการท่าเรือนะคะวันนี้เราลงพื้นที่ไปห้าท่าเรือค่ะ วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อมาติดตามแล้วก็เยี่ยมเยียนรณรงค์ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะคะร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะในการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตามที่มีประเด็นข้อร้องเรียนต่างๆนะคะทั้งในเรื่อง ความเร็วของเรือการขับเรือนะคะแล้วก็เรื่องของราคาสินค้าราคาค่าบริการเรือนะคะก็ประเด็นเหล่านี้นะคะก็นำมาพูดคุยกับผู้ประกอบการท่าเรือค่ะว่าให้ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะหรือการไม่ประพฤติปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องต่อนักท่องเที่ยวค่ะรวมทั้งให้ความร่วมมือในการสนับสนุน ให้ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวสำหรับ พี่น้องประชาชนนะคะทั้งนักท่องเที่ยวจากภายในและภายนอกประเทศนะคะในชั้นนี้หลังจากพูดคุยกับผู้ประกอบการท่าเรือนะคะก็ได้รับความร่วมมือนะคะ ทุกท่าก็บอกว่าจะให้ความร่วมมือนะคะเบื้องต้นก็จะทั้งเรื่องของการกำชับผู้ขับเรือนะคะในเรื่องการระมัดระวังการใช้ความเร็วการใช้เสียงนะคะแล้วก็การให้บริการที่ดีกับนักท่องเที่ยว รวมทั้งในเรื่องของเอ่อการเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของอัตราค่าบริการนะคะก็จะ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็แจ้งเบาะแสหากพบการกระทำผิดต่อนักท่องเที่ยวค่ะ วันนี้ก็ไปทั้งสิ้นห้าท่าเรือค่ะแล้วก็คณะกรรมการก็จะมีแผนจะลงไปเยี่ยมท่าเรือ ให้มากที่สุดนะคะพยายามให้ครบทุกท่าเรือในพื้นที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ